You know we always hit the bullseye. Yeah, everybody that's in the box, step it up, but don't sweat it. I don't know about you, but we're ready. They tell me, tell me, yeah, I'm a gem. What? I'm elemental, straight in my jacket, yeah, I'm a hella. Elemental, and I want to get a pencil, better take notes.
สวัสดีค่ะกลับพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ แปดสิบสี่ ค่ะ รีวิวสำหรับคลิปนี้นะคะ วัยรุ่นสายซิ่งห้ามพลาดเลยคุณลูกค้าวันนี้หยกจะมารีวิวรถสายซิ่งในตำนานนะคะ นั่นก็คือ HONDA Civic FD หนึ่งจุดแปด S นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบ นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยและที่สำคัญ สามแสน บาทมีทอนนะคะ มาดูกันเลยสีตัวเรือนนะคะ ก็จะเป็นสีดำสวยงามแบบนี้เลยคุณลูกค้า ด้านหน้านะคะ สีเต็มสีสมบูรณ์นะคะโคมไฟนะคะมาเป็นใสๆไม่มีบิดไม่มีแตกเลยคุณลูกค้าระบบไฟยังติดทุกดวงนะคะ แล้วก็กันชนหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้า แล้วก็กระจังหน้านะคะ อาจจะมีตำหนิแค่แบบว่ารอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะคะคุณลูกค้าไม่มีตำหนิใหญ่ ๆ แน่นอน มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของล้อก็จะเป็นล้อเดิมๆจาก Honda เลยคุณลูกค้าล้อแม็กนะคะอาจจะมีรอยลอกรอยขีดข่วนมาบ้างตามกาลเวลานะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของยาง ยางคันนี้จะอยู่ที่ขอบ สิบห้า แล้วก็ปียางจะอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คุณลูกค้า ปียางยังใช้ได้อีกปี สอง ปีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าสีเต็มสีสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกัน มาพร้อมคีย์นะคะที่ไม่มีบิดไม่มีแตกเลย แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มดำรอบคันให้เรียบร้อยด้วย เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างของเขากันเลยนะคะ คุณลูกค้าโครงสร้างด้านในนะคะ สวยงามเลยคันนี้ นี่ด้านนี้นะคะ ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังเลย คุณลูกค้าเม็ดอาร์คยังเม็ดกลมสวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ อาจจะมีรอยขัดมาบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้คุณลูกค้ามาเป็นสีดำนะคะ สวยงามไม่มีรอยขาดนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านกันบ้างนะคะ เปิดให้ดูทั้งสี่ด้านแน่นอนคุณลูกค้าด้านนี้นะคะยางก็แน่นๆอีกเช่นเดียวกัน และดูเม็ดอาร์คเขานะคะ เม็ดกลมสวยงามแบบนี้เลย ด้านนี้ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นอีกเช่นเดียวกันคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ อาจจะมีรอยขัดมาบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยแต่รับประกันเลยคุณลูกค้าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้คุณลูกค้ามาเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ สภาพก็คือไม่มีรอยแตกแล้วก็ไม่มีรอยขาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างคุณลูกค้าด้านหลังนะคะ รูปลักษณ์ก็จะตามสไตล์ Civic เลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ระบบไฟติดแน่นอนคุณลูกค้า แล้วก็ ความปลอดภัยด้านหลังคันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์กันชนนะคะ ด้วยกันถึง สอง จุดเลย เดี๋ยวเราเปิดท้ายกันนะคะ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะ เปิดท้ายกันนะคะ คุณลูกค้าด้านหลังนะคะ กว้างขวางแล้วก็สะอาดสะอ้านแบบนี้เลย เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยคุณลูกค้า แล้วก็โครงสร้างด้านหลังนะคะ สวยงามคุณลูกค้าคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมเลยนะคะ ข้างหลังคือไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นเลยคุณลูกค้ารถบ้านมือเดียวเลยนะคะคันนี้ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ของเขานะคะคันนี้ก็จะมีเป็นแม่แรงนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่ให้เลยหนึ่งอันนะคะ ไว้ใช้ฉุกเฉินกันนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูประตูอีกด้านกันบ้างนะคะนี่คุณลูกค้ามาถึงด้านนี้แล้วนะคะ ด้านนี้ยางก็คือยังแน่นๆอีกเช่นเดียวกัน แล้วดูเม็ดอาร์คเม็ดกลมสวยงามแบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็แผงข้างด้านนี้นะคะ คุณลูกค้าก็สวยงามนะคะ ไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกัน ไปดูด้านสุดท้ายกันเลยคุณลูกค้า เปิดให้ดูทั้งสี่ด้านแบบไม่ย้อมแมวเลยคุณลูกค้านี่ดูเลยว่าเขาสวยงามเลยนะคะ ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังทั้งสี่ด้านเลยคุณลูกค้า แล้วก็แผงข้างด้านนี้นะคะ สวยงามนะคะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ปุ่มตรงนี้ไม่มีปุ่มไหนหายไปเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าว่าจะมีออปชันอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ เข้ามาภายในเรียบร้อยคุณลูกค้าคันนี้จะเป็นแบบบิดกุญแจธรรมดานะคะ ในส่วนของสีภายในคันนี้ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ คุณลูกค้าฝั่งซ้ายมือนะคะ เปลี่ยนช่องเปลี่ยนเสียงได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็สภาพพวงมาลัยอาจจะมีตำหนิบ้างแค่ตรงตาฮอนด้าที่มันลอกไปนะคะ นอกนั้นสภาพสมบูรณ์แบบคุณลูกค้า แล้วก็การบังคับพวงมาลัยก็เป็นปกติอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์คุณลูกค้าเรือนไมล์เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งอนาล็อกแบบนี้เลยนะคะ ระบบทุกอย่างเป็นปกติไม่มีไฟขึ้นโชว์นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของระบบเขาที่เป็นออโต้นะคะ นี่ก็เป็นปกติอีกเช่นเดียวกันคุณลูกค้าคันนี้เหมาะมากรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ มาเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะตำหนิอาจจะมีแค่รอยกาวเล็กๆน้อยๆคุณลูกค้าเนี่ยแค่จุดสองจุดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจอบอกเวลาบอกอะไรนะคะ แล้วก็มีเดียคันนี้จะสามารถฟัง วิทยุได้คุณลูกค้าเสียบแผ่น ดี วี ดี ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมา test เสียงด้วยการเพิ่มจากพวงมาลัยกันดีกว่านะคะ นี่คุณลูกค้า ระบบเขาไม่มีรวนนะคะ เปลี่ยนช่องเพิ่มเสียงลดเสียงได้เป็นปกติเลย ปุ่มตรงนี้นะคะ หมุนได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้า ไม่มีปุ่มไหนพังนะคะ ตรงนี้กดได้หมดเลย แล้วก็ในส่วนของแอร์ก็คือยังเย็นฉ่ำๆไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์เพิ่ม ปรับตรงนี้ได้เหมือนกันคุณลูกค้าไม่มีพังนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างคุณลูกค้าตรงนี้เปิดออกได้นะคะ สามารถวางของวางอะไรได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้คุณลูกค้าขับง่ายสะดวกสบายนะคะ แล้วก็เบรกมือใช้งานได้เป็นปกติอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถใส่ของใส่อะไรได้ สามารถเปิดปิดแบบนี้ได้ด้วย นี่เก๋ๆสวยงามนะคะ แล้วก็ที่ พักแขนนะคะก็เปิดออกมาสามารถเก็บของด้านในได้นะคะ เล็กๆน้อยๆคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของเบาะคุณลูกค้าเบาะคันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวยงามนะคะ ไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ฟองน้ำไม่มียุบตัวตรงด้านข้างอาจจะมีรอยยับบ้างเล็กน้อยคุณลูกค้าเป็นตามกาลเวลานะคะ แต่ยังนั่งได้สบายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าจะกว้างขวางขนาดไหนไปเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้ากว้างขวางแล้วบอกเลยว่าแอร์คันนี้เย็นมากเย็นแบบด้านหลังไม่มีร้อนเลยนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกับด้านหน้าเช่นกันคุณลูกค้าไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางสามารถดึงออกมาได้ด้วย เป็นที่พักแขนนะคะ คุณลูกค้านี่แบบนั่งสบายๆนะคะ แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง สอง แก้วเลยคุณลูกค้าใครนะคะ ที่กำลังตามหารถเก๋งสี่ประตูเครื่อง พันแปดร้อย นะคะ คุณลูกค้าแนะนำ Civic คันนี้เลย สามแสน บาท มีทอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันก่อนดีกว่าค่ะ เครื่องเดิมๆจาก Honda นะคะ คุณลูกค้ากรอบเครื่องสวยงามไม่มีแตกห้องเครื่องแห้งไม่มีรั่วซึมนะคะ ฝากระโปรงก็สวยงามเช่นกันคุณลูกค้านี่มีติดกันความลงความร้อนอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนะคะ อาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆ น้อยๆคุณลูกค้าเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยแต่รับประกันเลย เพราะว่าตรวจจากพี่กูสเปชั่นสามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะคะ ว่าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ สูบ ขนาดเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์กันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรถเก๋งสายซิ่งในตำนานนะคะนั่นก็คือ Honda Civic FD นะคะ หนึ่งจุดแปด S คันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบ นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าราคาสุดพิเศษ เฉพาะลูกค้าที่ดู YouTube เท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสี่ CarCenter นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสี่ CarCenter นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสี่ CarCenter Channel สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ป้องกันแสง ยู วี ค่ะ คุณลูกค้ารับเพิ่มไปเลยค่ะ
You know we always hit the bullseye.
Yeah, everybody that's in the box, step it up, but don't sweat it. I don't know about you, but we're ready. They tell me, tell me, yeah, I'm a gem. What? I'm elemental, straight in my jacket, yeah, I'm a hella. Elemental, and I want to get a pencil, better take notes.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure.